เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ทวงคืนน้ำมันพราย ในอดีตหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ติดริมแม่น้ำโขง ในจังหวัดนครพนม เป็นหมู่บ้านเล็กๆมีกันอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน พื้นที่โดยรอบเป็นป่าไม้ล้อมรอบ และมีแม่น้ำโขงสายยาวไหลผ่าน ชาวบ้านในพื้นที่ หาอยู่หากินกันแบบธรรมชาติและเศรษฐกิจพอเพียง ความอุดมสมบูรณ์ในยุคนั้น เชกเช่นสุภาษิตที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวอย่างแท้จริง ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเป็นไปอย่างเรียบง่าย และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน จึงทำให้อยู่กันอย่างผาสุกเสมอมา แต่ทว่าความสุขมักจะมีสิ่งอโคจรมาพรากไปเสมอ เพราะช่วงหลัง จะมีคนต่างถิ่นแวะเวียนเข้ามาในหมู่บ้านและนักธุรกิจ มาแสวงหาผลประโยชน์เกี่ยวกับป่าไม้มากขึ้น อีกหนึ่งเรื่องที่ถูกเล่าขานกัน จนเรื่องนี้ดังไปไกลถึงหูบุคคลภายนอก ว่าหมู่บ้านนี้มีหมอผีชื่อตาด้วง แกมีวิชาแก่กล้า เรื่องทำคุณไสยน้ำมันพราย ใครที่รับของขลังจากแก ก็จะประสบความสำเร็จเรื่องการค้าขาย หรือเรื่องความรักเป็นอย่างมาก ข่าวนี้ถูกลือหนาหู ไปถึงผู้คนในตัวจังหวัด ที่ต้องการค้าขายดี ร่ำรวย และสมหวังด้านคู่ครอง จึงเริ่มมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปหาตาด้วงอย่างต่อเนื่อง ทำให้คนในหมู่บ้านต่างกังวลใจกันว่าถ้าวันหนึ่งมีคนภายนอกเข้ามาเรื่อยๆอาจจะเกิดความไม่สงบสุขแก่หมู่บ้านได้ และอาจจะทำให้กลายเป็นธุรกิจเกี่ยวกับศพขึ้นมา ชาวบ้านหลายกลุ่ม เริ่มตั้งวงสนทนากันเรื่องนี้อย่างออกรสไม่ต่างจากครอบครัวของจานเธอพาเมฆผู้เป็นสามี ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งบ้านของจันทรากับเมฆนั้นอยู่เยื้องๆกับบ้านของตาด้วง ทำให้เธอเห็นการกระทำแปลกๆของหมอผีนี้อยู่บ่อยครั้ง เช่นการสวดมนต์ภาษาเขมรในยามวิกาล หรือบางคืนกลางดึก ก็ได้ยินตาด้วง ร้องโหยหวนเหมือนคนของขึ้น จันทรากำลังท้องแก่ใกล้คลอด จึงได้คุยกันกับเมฆว่า
พี่เมฆ ฉันเริ่มรู้สึกไม่ดีกับตาด้วง ฉันไม่อยากได้ยินเสียงโหยหวนนั้นเลย ฉันกลัวจังเลยพี่ เราย้ายไปอยู่ที่อื่นกันดีไหม
อดทนอีกหน่อยนะจันทรา ถ้าคลอดลูกแล้ว พี่จะหาทางพายายไปอยู่ที่อื่น ตอนนี้เธอก็ท้องแก่มากแล้ว เมฆได้แต่นึกคิดเป็นห่วงเมียกับลูกอยู่ในใจ เพราะตัวเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ เพราะต้องออกไปตัดไม้ และค้างคืนในป่าไม้อยู่หลายครา ยิ่งช่วงเมียใกล้คลอดงานก็ชุกยิ่งหนักเมฆบอกกับจันทราว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะกลับไป พาแม่มาอยู่กับจันทราในช่วงนี้นะ เพราะงานพี่เยอะเสียจริง แต่ก็พอจะได้ค่าคลอดเจ้าตัวเล็กมันอยู่บ้าง อีกสามวันพี่จะรีบกลับมา
ได้จ้ะพี่ แต่รีบกลับมานะ ฉันกลัวคนใกล้บ้านนี่แหละ
รุ่งเช้าเมฆรีบออกเดินทาง ไปหาแม่ที่บ้านเกิดต่างจังหวัดขณะที่เขาออกจากบ้านนั้น ได้มีรถคันหนึ่ง ขับสวนเข้าไปบ้านตาด้วงอย่างรวดเร็ว เมฆบนพึมพำว่า ลูกค้าตาด้วงอีกแล้วสินะ ต่อไปหมู่บ้านของพวกเรา คงมีแต่พวกคนนอกเข้ามาวุ่นวายก็ครานี้ล่ะ เมฆได้แต่พูดไปถอนหายใจไป ส่วนคนที่มาหาตาด้วงนั้นเป็นเสียนักธุรกิจมือ ที่ต้องการน้ำมันพราย ไปป้ายยิงที่หมายปอง เขาทราบจากเพื่อนว่า มีหมอผีเก่งกาจที่นี่ จึงรีบมาหาตาด้วงทันที เอ็งมาเอาอะไรล่ะไอ้หนุ่ม ผมจะมาเอาของดีกับพ่อหมอน่ะสิ เห็นว่ามีของขลังมากโข แต่ผมมีข้อเสนอแนะ ถ้าพ่อหมอทำให้ผมได้ ผมจะให้เงินก้อนใหญ่จำนวนหนึ่ง ตาด้วงฟังอย่างนั้นแล้ว ถึงกับตาลุกวาว อำนาจเงินทำให้คนตอบตกลงอย่างรวดเร็ว ตาด้วงบอกเสียว่า น้ำมันพรายที่เอ็งจะเอา ต้องแลกด้วยชีวิต มันถึงจะขลังจริง พ่อหมอจะเอามันมายังไงผมไม่สน อีกสามวันผมจะกลับมาเอา ตกเย็นตาด้วง หมอผีผู้มีกิเลส และความโลภบังตา เริ่มคิดอุบายหาทางเอาน้ำมันพรายจากผีตายทั้งกลมแต่นึกยังไงคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครตายสักคน ทันใดแกเหลือบเห็นจันทรา กำลังยืนเก็บผ้าอยู่หน้าบ้าน ตาด้วงเริ่มแผนชั่วทันที โดยแกค่อยๆย่อง ไปทางด้านหลังบ้านของจันทรา แล้วเดินให้เงียบที่สุดจนประชิดตัวของเธอได้ตาด้วงใช้แขนหนึ่งข้าง ล็อกคอของเธอ ส่วนมืออีกข้างปิดปาก ไม่ให้จันทาร้องขอความช่วยเหลือ จันทาถูกกระชากเข้าไปในบ้านตาด้วงใช้จังหวะนั้น ผลักเธอลงไปบนที่นอนจนจันทาร้องโอดโอย ด้วยความเจ็บปวด และเธอก็เจ็บท้องขึ้นมากระทันหัน
ตาด้วง อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันเจ็บท้องจะตายแล้ว
จันทราร้องขอชีวิตหมอผีหลาย แต่ตาด้วงไม่รีรอ แกหยิบหมอนขึ้นมาแล้วใช้อุดที่ใบหน้าของจันทรา ไม่กี่นาทีร่างของเธอ ได้แน่นิ่งหมดลมหายใจ เป็นผีตายทั้งกลม ตามที่ตาด้วงต้องการ หมอผีรีบนำร่างของเธอ เข้าไปประกอบพิธี รีดน้ำมันพรายที่บ้าน โดยจับศพของจันทราให้ตั้งอยู่ท่าหน้าจากนั้นตาด้วงได้จุดเทียน ล้นเอาน้ำมันจากหน้าผากและคางของเธอ เมื่อได้น้ำมันจนเพียงพอแล้ว ตาด้วงได้นำศพของจันทราไปฝัง ไว้โคนต้นไม้ใหญ่หลังบ้านของเธอ คืนถัดมาเริ่มมีลางสังหรณ์แปลกๆกับตาด้วง ขณะที่แกนั่งทำพิธีเสกคุณไสย ให้เสียใหญ่คนนั้น จู่ๆเกิดเสียงลมพัดต้นไม้ใหญ่ ที่ฝังศพจันทราอย่างแรง พัดกระโชกเข้ามาในบ้านของแก จนเทียนที่จุดไว้ดับสนิท โต๊ะหมู่ที่ใช้ประกอบพิธีด้านหลังของตาด้วง ถูกลมพัดกระจัดกระจายเกลื่อนบ้าน ตาด้วงเห็นท่าไม่ดี รีบลุกไปปิดหน้าต่างแต่ทันใดนั้น สายตาของแกถึงกับชะงัก เมื่อเห็นผีจันทรายืนลูบท้อง อยู่ตรงริมหน้าต่าง อีกทั้งมีเลือดไหลออกปาก จมูกและตามใบหน้า ความแค้นของจันทรา ทวีคูณขึ้นเป็นร้อยเท่าเธอแทบอยากฉีกตาด้วงเป็นชิ้นๆความสยดสยองของผีจันทรา ทำให้ตาด้วงเหงื่อไหลท่วมตัวและรีบปิดหน้าต่างนี้ทันที ตาด้วงนั่งสมาธิสวดมนต์ดำ เพื่อขับไล่วิญญาณตายทั้งกลม แต่น่าแปลกที่ผีจันทรา กลับเข้ามาอยู่ในบ้านของตาด้วงได้ เธอยืนลูบท้อง จ้องตาด้วงด้วยสายตาอาฆาต แล้วพูดว่า
ไอ้หมอผีชั่ว มึงพรากชีวิตพ่อแม่ลูกของครอบครัวกู กูมาทวงของของกูคืน
จันทราพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวขณะนั้นตาด้วงก็ท่องมนต์ภาษาเขมรต่อ ข้าวของภายในบ้านก็หล่นกระแทกพื้น เสียงดังกันละนาว จันทรา พยายามเข้าไปหยิบขวดน้ำมันพรายของตน จากมือของตาด้วง แต่เมื่อมือสัมผัสขวดน้ำมันร้อนเผาเหมือนกับโดนไฟลวกเข้าไปให้ได้
ไอ้หมอผีชั่ว มึงทำอะไรกับน้ำมันพรายของกู
มึงห่วงดีนัก กูจะใช้ให้มันเผามึงเอง ตาด้วงหัวเราะเสียงดังอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นแกได้จุดเทียนขึ้นมาสวดมนต์ ปล่อยให้น้ำตาเทียนไหลลงน้ำมันพรายของจันทรา อย่างช้าๆ
โอ๊ยร้อนเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน
เธอลูบไล่ตัว และแขนของตนอย่างเจ็บปวด ราวกับถูกไฟแผดเผา จู่ๆเสียงอีกาดำตัวใหญ่ ดังมาจากต้นไม้ที่ฝังศพของจันทรา อีกาดำบินเข้ามาจิกกัด ที่มือของตาดวง จนขวดน้ำมันพรายหล่นลงไปที่พื้น จากนั้นมันกลิ้งไหลไปหาจันทรา อีกาดำยังไม่ยอมอยู่ มันพยายามบินโฉบเข้าไปจิกตามตัวของตาดวง จนแกใช้มือผลักออกไปแทบไม่ทัน และแล้วจันทรา ได้ฉวยโอกาสนี้เล่นงานของตาดวงคืน เธอนำขวดน้ำมันพรายของตนเทลงไปที่ตัวของตาดวง จากนั้นใช้เทียนที่จุดไฟอยู่ เผาไหม้ร่างของตาดวงจนเกิดเปลวไฟลุกท่วม เพลิงไฟนรกมนต์ดำ ได้เผาไหม้ร่างของหมอผีร้าย และสำนักของแกจนมอดไหม้ รุ่งเช้าชาวบ้าน กำลังมุงดูเหตุการณ์หน้าบ้านของตาด้วงว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต่างจากเมฆ ที่พาแม่กลับมาก่อนกำหนด โดยความห่วงเมียของเขา เมฆเรียกหาจันทายังไงก็ไม่พบ ได้ยินแค่เสียงของอีกาดำร้องดังไม่หยุดอยู่ตรงโคนต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน เมฆและแม่ จึงรีบพากันไปดู ชายหนุ่ม เห็นศพเมียตายทั้งกลมนอนอยู่ในหลุม ถึงขั้นช็อกหมดสติ จนชาวบ้านได้ช่วยกันประคองไว้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทราบได้ชัดว่า ตาดวงเป็นคนฆ่าจันทา จนเป็นศพตายทั้งกลม แต่เวรกรรมกลับมีจริง เล่าลือกันว่าผีตายทั้งกลมมันเฮี้ยนนัก ไม่ต่างกับจันทรา ที่เธอเป็นเครื่องมือของคนโลภมาก สุดท้ายสามีของเธอ ได้บวชตลอดชีวิต เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เมียและลูก พระเมฆ ยังตั้งใจเผยแพร่ธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องราวของจันทรา แก่ศาสนิกชน คนรุ่นหลังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ และแนวทางคำสอน ในการดำเนินชีวิตตลอดไป เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ